สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านทุกๆคนมื้อนี้ก็มาตามแนวทางความฝันน้องหมูเนาะค่ะ มื้อวานนี่92มาเต็มๆเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าจับกบสองตัวแม่นคักแม่นแน่เนาะค่ะ มื้อคืนนี่เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะสอเพิ่นเว้าให้ฟังแล้ว เพิ่นฝันสั้นๆหน่อยๆตีง่ายๆค่ะ จะฝันแบบใด ไปตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอางวดก่อนได้ยินข่าวว่าลูกชายบอกเลขเขาครับเขาเนี่ยเด้อ
เพิ่นฝันว่าจับกบสองตัว
น้องหมู เด้
<laughs> บ่ค่อยอยากเว้าดอกซอว่าซั่นจังเว้า
โอ้ยเจ๊ได้เนาะเจ๊เทียนเนาะ
ฝันว่าจังซี่ล่ะเพิ่นว่า
เจ๊
ทายบ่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 
เจ๊เอาครบสองตัวลูกชายน่ะ
<laughs> ฝันจับกบสองตัวฝันส่ำนี้ล่ะ
เออ
เออ29เท่านั้นล่ะเพิ่นก็เว้าส่ำนี้
เออ ตัวเพิ่นมาสองเก้าตัวเดียว
แม่น
ห้องการเขาหานำ
เลยเพิ่นยังนี่ว่าจับกบมันสิ5นิ้วก็เลยว่าเอา59ใส่นำ
เมียนตัวนี้มักเป็นสัตว์แต่มันนำบ่ออกเนาะเอาก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันดอก
มันไปออก 29นั่นแหละ
ผู้ตีเพิ่นตีเองนะครับเออ5225เนาะ
ค่ะ
เอ้ยแม่น29
<laughs>
เอานะครับก็ถือว่า แม่นดีนะครับสำหรับลูกชายพอลี่เอากำลังมาแล้วพี่นายปีใหม่เพิ่นเขาสิดวงเขาแล้วนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกชาย พอลี่นะครับอ่ะนะครับลองเบิ่งกันนะครับเพิ่นจะฝันดีเขาอีกบ่นะครับก็ลองเบิ่งกัน
ค่ะ
สำหรับแนวทางของเพิ่นนะครับ วันนี้ ก็ตามต่อวันที่6เลยเนาะวันศุกร์
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
วันศุกร์เนาะ ฝันหน่อยๆคือเอาแล้ว
ฝันน้อยๆคือเก่าอีกแล้วงวดนี้ค่ะ
เอาฝันหน่อยเดี๋ยวคนเลย เอาเลยฝันเราชั่วโมงหนึงก็พอแล้ว
<laughs> แม่นอยู่เนาะ
เออ
ฝันเราบ่จบง่ายห่าลางคนเนาะ
แม่น ไม่ปานนี้ได้ทุกกีได้ไม่ปานนี้เอ้ย
โดนๆยายปันก็ฝันโดนคักเนาะ
ว่าเราสิฝันจำได้ปึ๊ดทุกรายละเอียดเลย
อืม
แต่ว่า
ส่วน
บางคนก็ได้นิดเดียวเนาะ
ยายปันจำได้หมดเดะ
ครับผม อ่ะลองกันนะครับสำหรับในทางของ ลูกชายเนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยนะครับ วันนี้เพิ่น ตื่นมาเพิ่นก็บอกเลยบอกเรื่องสวยๆคุ้มเมาไว้ตั้งแต่
ถามเพิ่นถามหลายเที่ยอยู่
เด้ต้องยอม
ถามแต่มื้อเช้าว่าบ่ทันฝันว่าแต่มาบอกว่าหนึ่งหั้น
มันฝันว่าไงล่ะ
<laughs> บ่ค่อยเว้าดอก เว้าได้ไปฝัน
อ่ะเอาว่าเริ่มเป็น2 นาทีละ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่นได้อุ้มเด็กน้อย ได้อุ้มเด็กน้อยพอชายว่าจั่งซี้ล่ะฝันส่ำนี้
เอาตั้งแต่ อุ้มเล็กน้อยผู้ชายเนาะ
<laughs> บ่ได้ เออ อุ้มแล้วก็ได้หยอกพร้อมอุ้มทั้งอุ้มทั้งหยอกล่ะว่า
เด้ ลูกชายอายุเท่าไหร่
เขาได้30แล้วเด้เนาะย่าง30นี่ล่ะ
ก็29 30เนาะเกิดพ.ศ.
ย่าง 30 29ย่าง30เกิดพ.ศ. 2538
2538เนาะ
แม่นบ่30บ่
เกิดเดือน
เกิดเดือนธันวาวันที่11ธันวา
ว่าไกลเลยมันเต็มมันต้น30มันต้นนี่
11ธันวาเนาะ
โอ้ได้30แล้วนี่
30เต็มแล้ว เต็มพอดีเต็มเนาะก็สิเต็มนำเฮาก็ธันวาแหม
30เลยเนาะ30 ปีเนาะ
30 ปีพอดี
เกิดวันที่ 11เกิดวันที่ 11 จ้ะ
เต็มแล้ว 30
30 ปี
ค่อยลงไปปิดโรงเรียนกันกลับ
ครับครับ
ฝันให้มันได้เด้อมื้อแลง
มันได้
อันโอ
โอ้ <laughs> ได้เนี่ย
ครับครับ เอาก็ถือว่าฟันหน่อยๆเนาะตัวน้องแล้วตีเองตีตัวไหนของมันเนี่ย
เขาว่า16ตัวเดียวเขาว่า
16ตัวเดียวแขนเลยนะ
แม่นผู้เขาฝัน
คือว่าเขาปกติเองเนาะเขาเลยเนาะ
ค่ะ
เอาหัวนี่เพิ่นตีเขากับเพิ่นตีเขาแหละ
ค่ะ
ตี16คือเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
บอกเลยว่าก็เอา15เนี่ย
ค่ะกัน15นำเนาะ
เพราะว่าหลายฝันนี่แล้วฝันมันเป็น5ตัวเล่าน่ะ
ค่ะ
บ่ค่อยเป็น6คนใด
ถ้ามันเป็น15เลยกันให้นำเนาะ
15นะ
ค่ะ
บางคนก็ฝันน้อยๆก็อยู่ตัวแรกก็ตี113ยังไม่สิล่ะแต่ว่าตัวเจ้าของเขาฝันเองมันตี16
ค่ะ
เขาก็ตามเพิ่นละไปจังบ่ยาก มันบ่หลายตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองเด้อนะครับสำหรับแนวทางของน้องหมูนะครับ
ค่ะ ลองเบิ่งเลขบ่หลายตัวเนาะ
ลูกไส้แม่ตุ้ย คนฝันแม่นฝันหน่อย
เลข เลขน้อยๆตัว
บอกยากๆเสียสิคุ้มได้นะ
ค่ะ ฝันน้อยๆก็บอกยากความ <chuckles>
เสียสิคุ้มเพิ่นให้ได้เด้นะครับบ่เป็นยังไงนะครับ สำหรับลูกไส้แม่ตุ้ยเนาะนะครับ
แต่ว่าเพิ่นสิบอกได้ <chuckles>
เอาวันนี้ได้แล้วตัวเดียวครับเป็นแคน
ค่ะ
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยผู้ชายนะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ใหญ่ได้เด็กน้อยอยู่
ค่ะน้อยๆอยู่เพิ่นว่า
ก็เลยตีกันเด็กน้อยหนึ่ง
ค่ะ
ลูกเพิ่น6จังซี่นะครับ
ค่ะ
ตี15เพื่อนำนะครับ
ค่ะ
3ตัวตีให้ 165หรือพี่น้องจะไปตี113ก็ได้คือกันนะครับสำหรับการอุ้มเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนก็มักตีเป็น13หรือว่าเด็กน้อย แต่ว่าเฮาเอาตามเพิ่นบอกเพิ่นฝันได้ละหมดก่อนปกติแม่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คอยแม่นนึกเอาเด้อนะน้องหมูเนาะ
ค่ะ
ซื้อ6แข็งๆนะครับพี่น้องมันๆกันสำหรับเพื่อนบ้านฟังลาวนะครับ
ค่ะ
สามนี้ครับผม
เลขบ่หลายตัวซื้อง่ายๆดอกเนาะ ไปเบิ่งใส่หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ถ้ามันตรงกันจัดการเลย <chuckles>
อันดับยังไง
ค่ะ
ไอ้นี่ตีตัวไหนไอ้นี่ เอาพี่ลี่ตีพี่ลี่ตีตัวไหน
ตีได้61
61 เนาะ
นั่นบ่ตีคือกันนั่นล่ะ
คือกันล่ะ
ฝันง่ายๆเนาะบ่ต่างกันดอก
เอาวันนักแข่งมาทางไหนเนี่ย
มี
รถในข้อแล่นคอยมันบ่ดีตัว
<coughs> เขาว่ารถอันนี้มันแล่นค่อยบ่ได้มันต้องแรงๆ
แล่นคอยบ่ได้มันสะดุดว่า
<chuckles>
ข้าโบนี่ตันว่า
แต่ว่าถ้าล้มลงนี่ <chuckles> บ่รอดเลย
เกียร์อย่างเดียว ลงนี่เกียร์อย่างเดียวเลยไม่ตื้อ
เพราะว่ามันแรงพุ่นน่ะฮอดโรงเรียนแล้วยังดังอยู่
นะครับ
ซื้อรถมันจะร้านใดมาเสียงดัง
เสียงว่า
<laughs> ฮอดโรงเรียนแล้วยังได้ยินเสียง
ครับผมก็ให้โชคดีมีชัย
ค่ะ
ร่ำๆรวยๆกันเด้อนะครับสำหรับทางน้องหมูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ติ๋มมื้อตามให้เด้อแม่ติ๋ม
ค่ะถามแล้วว่าลงเฮาลงไปเพิ่นบ่ทันฝันเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นลองเบิ่งกันหาเพิ่นฝันคืนนี้ค่ะ
ยินว่าแม่นนักอยู่ ตื่นเช้าเด้อ แม่ดวงนำแนวไก่เลขง่ายเอาเด้
ค่ะ
คนฝันแม่นเฮาต้องตามซุมื้อเด้เพราะเฮาตามล่าเราต้องตามซุมื้อเด้อพอดี
แม่ดวงเฮาตามแล้วเด้มื้อเช้า
มื้อนี้บ่ฝันสิมื้ออื่นมื้อเลขออกก็ต้องตามสินะ
เลขลาว
พอเลขออกไปแล้วมื้อใหม่ก็ต้องตามอีกเด้อมื้อ พอได้ฝันแล้วตามเกือบซุมื้อเด้
เลขลาว เลขลาวมันฝันดูมันบ่มันออกดู
แม่น เพราะว่าแม่ติ๋มเราก็ออกแล้วดีเฮาต้องตามเกือบซุมื้อเด้
ค่ะ
จะไปตามเขาเลขง่ายไปเด้แต่อาทิตย์นึงต้องตามทีนึงสิ
ของแม่ปันเนาะคือบ่ค่อยได้ตามเพราะมันบ่เข้าลาวแม่ปันนั่นน่ะ
ฮะ แม่ปันกับเขาอยู่นำเขา
เจ็ด
แต่ลองเบิ่งตัวอื่นเฮาเนาะ เพิ่นก็ลองไปตามเราเบิ่งนะครับแม่ปันเนาะ
ค่ะ
แม่ปันแม่ติ๋มนะครับเดี๋ยวไปเขียวน้อยตามอีกมื้อกับแม่พรเนาะ
ค่ะ
แม่พรก็เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นอธิษฐานให้มาแลงขอนำลูกสาวเรา
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิขอมื้อแลง
นะครับ
ค่ะ มีแต่ผู้แม่นๆเอาจับมาใส่กันโลดเพิ่นว่าอาจารย์ <chuckles>
นะครับอาจารย์ อาจารย์อาจารย์สมัยก็เงียบอยู่มื้ออื่นเพิ่นใหญ่เนาะ
ค่ะ
รอบมื้อนะสำหรับอาจารย์อาจารย์สมัยนะครับ สำหรับแนวทางเพิ่น
ค่ะ
มันว่าเป็นหยังนำรุ่นต่อกันนะครับมีโอกาสได้ โอกาสแตกนะครับสำหรับทางช่องเฮา
ค่ะมีแต่
FC หลายคนเพิ่นก็ว่าอยู่ ช่องมารวยช่องแม่ตุ้ยนี่เลขบ่หลายโตเพิ่นว่า
ค่ะ
คนฝันมันมีแต่ผู้ฝันแม่นๆเพิ่นว่านะ
ค่ะ เลขลาวก็เข้าดีเนาะ
เดี๋ยวเล่าเขาดีไทยก็บ่ต้องห่วงเนาะ
<chuckles>
ยิ่งไกลมือยิ่งหาเลขเล่าไทยให้มีแต่ผู้แม่นๆ
ค่ะ
ผู้ปังๆเนาะนะครับ
ค่ะ
ได้ว่าเพิ่นฝันตั้งหัวปีฝันดีก็สิลงเป็นไทย
ค่ะ
ไอ้ฝันธรรมดาก็สิลงเป็นลาวให้เนาะ
ซุมใดฝันบ่ดูน่ะเนาะ
สังเกตเอาว่า
ห่าง
ไทยลาวเขาก็สิเขียนชัดเจนเนาะแม่ตุ้ยเนาะแต่มื้อนี้ไม่เขียวฝันก็
ๆค่ะ สามตัวเลย
ฝันดีฝันไว้3ตัวฝันว่านี่แหละมันใส่บาตรได้หน้าบ้านพอลี่นี่แหละ บ้านเลขที่เขาเรียกกัน 194มาเบิ่งแล้วห้อย
ค่ะ
ไม่เขียวฝันในบวชชีพามมาเนี่ยมันฝันแปลกฝันดีด้วยเนี่ยเพิ่นเป็นเลขง่ายก็เลยลงไปเลขง่ายพอมัน3ตัวนำแหม
ค่ะ เข้ากันกับบ้านเลขที่อีกต่างหาก <chuckles> ตัวเดียวกัน
แม่นนะครับ
อืม
เอาเขาก็ลองเบิ่งเนาะอิหยังก็เกิดขึ้นได้
ค่ะคืออยู่เดะ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันสำหรับในทางของน้องหมู
ค่ะ
วันนี้รวยๆยกช่องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันในทาง
ค่ะ
ให้พี่น้องเด้อน้องหมูเด้อนะ
ค่ะ
ก็ขอให้ได้เมียไวๆสุขๆมันๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ ให้มีที่ได้อุ้มหลานนะ